สวยจัดดูหนึ่งพันแปดร้อยบาทโอ้แล้วได้ Y มาไหลต่ออีกนะเออเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทนะโอ้โหแล้วไหลต่อดอกนี้โอ้โหห้าพันสี่สิบยังไงหน้านี้ยังไงเออหน้า A หน้า Q โอ้โหหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบบาทแล้วไหลสิบต่อหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด
คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพหรือเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม
เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้เรามาอยู่กันในช่องเฮียเหลา หาปั่นนะเออแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม Treasure of Attack นะเออไปครับวันนี้เราเตรียมเงินอยู่ที่สองร้อยบาทนะ ไปขอหยับ bet กันหน่อยดีกว่าคอนโดไปที่ bet สี่บาทแล้วกันแล้วขอ auto มาสักสามสิบหมุนก่อนนะ เออไป auto ดีหรือซื้อดีวะสองร้อยไหนๆก็ไหนๆแล้วไป นะ all in เลยแล้วกัน เออมาครับไหนดูหน่อยดิ bet สี่บาท all in ไปสองร้อยนะ แล้วได้มาสิบสองหมุนนี้ก่อนอื่นนะครับไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ เออโอ้โหแต่หน้านี้เสียดายจัดกันดู ไปครับหน้า K มานะสิบเก้าบาทโอ้โหแล้ว A ไม่มา แม่โอ้โหดอกนี้มาครับนะหน้าฟ้าไปก่อนเจ็ดสองบาทแล้วไหลเขียวมาตอนนะสิบเก้าบาทยี่สิบโอ้ยดอกนี้แล้ว K โอ้โห K ช่องสามไม่มา เออได้ไปก่อนครับเก้าสิบเอ็ดบาทจุดยี่สิบนะอือ ไปกันต่ออีกแปดบาทอีกแปดบาทนี้ว่าไงเอ้ยแปดหมุนโอ้โหไปแปดบาทซะแล้ว เออยังไงครับอือ ไปกันต่อหน้า Q มาจังหวะนี้สิบหกบาทแล้วเปลี่ยนเป็น A โอ้โหแล้ว A มาช่องสองแทน แหม J มาเต็มหืมแต่ให้ A มาเฉยเออยังไงโอ้โหดอกนี้หน้าเขียวมาครับยี่สิบแปดบาทแล้วยังไงไหล J มาต่อนะเออแล้วได้ Y ด้วยได้ใช้หรือเปล่าเนี่ย ได้ใช้อยู่ไหล K ไปครับนะสามสิบแปดบาทโอ้โห ได้ไปเจ็ดสิบแปดบาทนะดอกนี้ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเออหน้า K หน้าสิบไปก่อนครับเจ็ดสิบสองบาทแล้วยังไงไหลสิบมาต่อโหแล้วได้ Y มาสองตัวอย่างนี้ก็ไหลไปเต็มๆดิเจ็ดสิบสี่บาทเออยังไงอือเรียบร้อยว่ะ โหได้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ แล้วยังเหลืออีกสองหมุนไง แค่นี้ก็กำไรแล้วเออหน้า J หน้า K ไปครับยี่สิบสี่บาทโอ้สิบไม่มาช่องแรก ไปหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายนี้เออโอ้โหเขียวมาเต็มหน้าดานสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท โอ้โหท้ายพายุว่ะคนดู เออเอาดิโอ้โหสวยจัด ไปได้ไปทั้งหมดแปดร้อยแปดสิบสองบาทนะโอ้โหจากสองร้อยขึ้นแปดร้อยแล้วคนดู เออไปครับขอหยับ bet กันต่อเลยนะไปที่ bet เก้าบาทแล้วกันเออไป แล้วขอ auto ไปสักสามสิบหมุนก่อน ยังไงครับ bet เก้าบาทสามสิบหมุนนี้ เออไหลกันไปก่อนนะยังไง หน้าเขียวมาก่อนครับเก้าบาทโอ้โหแล้วเปลี่ยนเป็นทองโอ้โหทองช่องแรกไม่มามาเขียวแทน เออยังไงครับดอกนี้หน้า A มาก่อนสามบาทหกสิบแล้วโอ้โห สิบไม่ไหล เออยังไงโอ้โหวายมาอย่างนี้ก็สวยดีไหลไปก่อนสามสิบหกบาทดอกนี้ว่าไง โอ้โห มาทำไมวะหน้าหน้าอะไรก็ไม่รู้เละมาเลยแปดบาทสิบนะจังหวะนี้โอ้โหเขียวไม่มาช่องแรก อ่ะ ไปกันต่อนะคุณดู เออยังไงวายมาอย่างนี้อีกแล้วโอ้โหวายมาอย่างสวยแล้วเคช่องแรกลงหรือเปล่าโอ้โหเคก็ยังไม่ลงอีก แล้วมันเข้าดีจัดไงเออเข้าดีจัดแต่ไม่ไหลให้เลย อะไรกันครับเนี่ย ดอกนี้หน้าแดงมาก่อนเก้าบาทแล้วเปลี่ยนเป็นเจแล้วเจมาไหมโอ้โหเจไม่มา โอ้โหเสียดายจัดหน้าเมื่อกี้ ดอกนี้สองบาทเจ็ดสิบแล้วไหลฟ้ามาต่อนะยี่สิบเอ็ดบาทแล้วไหลเขียวไหลม่วงต่อเก้าห้าสิบเก้าบาทนะโอ้โหแล้วไหลต่อดอกนี้หกสิบสี่บาทเออยังไงโอ้โห ได้ไปหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทนะสวยจัดคุณดูแล้วไหลสิบมาต่อนะสิบบาทแปดสิบดอกนี้ไหลแดงไหลเขียวด้วยห้าสิบห้าบาท ยังไงโอ้โหฟ้ามาเต็มหน้ากระดานสองร้อยสี่สิบสามบาทอืแล้วไหลคิวต่อนะเออเอาดิห้าสิบเจ็ดบาทโอ้โห หน้านี้สวยจัดคุณดูไหลดีจัดได้ไปสามร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะเอออ่ะอีกสิบสี่หมุนไปยังไงครับเบ็ดเก้าบาทนี้แล้วไหลเคมาต่อนะสิบหกบาทยี่สิบแล้วเปลี่ยนเป็นฟ้าโอ้โหแล้วไหลเขียวมาต่ออีกเออยี่สิบสี่บาท โอ้โหแล้วไม่ได้ไหลต่อแม่ หน้าเขียวใหม่แล้วนะแปดบาทสิบนะแล้วยังไงได้วายมาไหลต่ออีกนะสิบแปดบาท โอ้โหมาดีจัด หน้าเอไม่มาเออดอกนี้เจเต็มหน้ากระดานเลยเจ็ดบาทยี่สิบว่ะโอ้โหแล้วยังไงโอ้โหเจยังไม่เข้า อือแม่ โอ้โหดอกนี้เขียวไปก่อนแปดบาทอีกแล้วอืมแล้วม่วงไม่มาช่องแรก อะไรกันวะเนี่ย เออโอ้โหไหลดีขนาดนี้ อืมอ่ะพูดปุ๊บเงียบปั๊บอืมเออดอกนี้หน้าเขียวมาก่อนเก้าบาทโอ้โหแล้วเคไปอยู่ช่องสอง นะดอกนี้เขียวมาต่อนะแปดบาทสิบแล้วโอ้โหเขียวมาอีกแล้วเออจังหวะนี้เขียวไหลมาต่อห้าบาทแล้ววายไหลมาต่อยี่สิบเก้าบาทนะเออยังไงยังไงดอกนี้โอ้โหไหลต่อหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทเลยไงครับโอ้โหชมพูหน้าชมพูว่าไงได้ไปหกสิบเจ็ดบาทชมพูช่องแรกต้องมาแล้วจังหวะนี้เออไหลไปดีโอ้โหสี่พันแปดร้อยหกสิบบาท โอ้โหสวยจัดคนดู ม่วงเต็มหน้ากระดานห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทโอ้โหเบ็ดเก้าบาทเอาเรื่องว่ะ เออเอาดิโอ้โหยังเหลือสี่หมุนยังไงครับไหลเขียวไหลสิบไปก่อนนะยี่สิบสองบาท โอ้โหอ่ะอีกสามหมุนไปเหล่านี้หน้าสิบไปครับนะหนึ่งบาทแปดสิบ เออยังไงเนี่ย โอ้โหขอเหมือนเมื่อกี้ได้หรือเปล่าโอ้โหไหลมาเดือดจัดคนดูเออดอกนี้หน้าม่วงไว้ครับหน้าม่วงช่วงแรกโอ้โหมาสิบแทนแม่เรียบร้อยว่ะได้ไปหกพันสี่ร้อยสามสิบเก้าบาทนะ เออขอขยับ bet กันหน่อยดีกว่าคนดูไปครับ bet เจ็ดสิบเลยเลยกันไหนๆก็ไหนๆแล้วไป auto สักสิบหมุนก่อน ยังไงเจ็ดสิบนี้หน้าเคหน้าเจมาครับหน้าสี่สิบห้าบาทแล้วโอ้โหฟ้าไม่มาเหล่านี้เขียวมาครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกแล้ววายช่องสองมาหรือเปล่าโอ้โหไปช่องสามแทน เอออ่ะดอกนี้หน้าสิบไปยี่สิบแปดบาทแล้วไหลมาต่อเจ็ดสิบบาทนะยังไงหน้าเจมาต่อสามตัวสิบบาทแล้วไหลคิวมาต่อนะโอ้โหไหลดีจังดูยังไงดอกนี้หน้าเคมาต่อหนึ่งร้อยห้าบาทแล้วเขียวโอ้โหไหลเขียวไปดีสามพันยี่สิบสี่บาทโอ้แล้วหน้าแดงต่อเออสองหมื่นสองพันห้าสิบบาทโอ้โหแล้วเอไหลต่ออีกนะหนึ่งพันแปดบาท โอ้โห สวยจัดคุณดูได้ไปสองหมื่น หกพันสามร้อยยี่สิบสาม บาทนะ เออ โอ้โห ไปกันต่อ หน้า K มาครับนะยี่สิบแปด บาท โอ้แล้วเปลี่ยนเป็น Q แม่ เออ ยังไง ดอกนี้แหลมต่อนะสามร้อยแปดบาทแล้ว แม่แดงไม่มา อ่ะ ว่าไงครับ อีกสองหมุนนี้ bet เจ็ดสิบ เออเข้ามาสองหมื่นเลยว่ะ เออ หน้า K มาโห แดงหน้านี้ต้องมาแล้วแดงช่องแรก แดงไม่มาเรียบร้อย แม่ได้ไปสามหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบหกบาทนะ เออ ขอขยับ bet กันไป เพิ่ม bet กันไปเลยละกันนะ มีตั้งสามหมื่นสองแล้ว เออ ไปครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ ขอ auto ไปสักสิบหมุนก่อน ว่าไงสิบหมุนนี้ โอ้โห scatter มาสามตัว มาสามตัวยังไง โอ้โห เข้าเลยว่ะ โอ้โห หมุนแรก หมุนแรกก็มาเลยนะ เข้าฟรีเฉย เออ โอ้โห แล้วไหลแถมมาให้ด้วยแปดร้อยสามสิบสองบาท เอาดิ เออ ได้มาสิบหมุนไปครับ ยังไงหมุนนี้ เออ ไหลไปก่อนหน้า J ครับสามร้อยแปดสิบสี่บาท แล้ว K ลงมา โอ้โห จังหวะนี้สามพันเจ็ดสิบสองบาท แล้ว J ไหลต่อ เออ ยังไงแปดร้อยหกสิบสี่บาท โอ้โห แล้วได้ Y มายังไงครับ ไหลต่ออีกนะ เออหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก โอ้โห แล้วหน้า J ไหลมาต่ออีกสี่พันสามร้อยยี่สิบ อือ สวยจัดดอกแรก โอ้โหหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาท เออ โอ้โห มาถึงก็เข้าเลยว่ะ ยังไงครับแปดหมุน อีกแปดหมุน เออ หน้า J มาเก้าสิบหกบาท แล้ว โอ้โห ไม่ไหลต่อ แม่อีกหกหมุนไป เออ ยังไงหกหมุนนี้ เริ่มเงียบแล้วได้มาหมื่นหนึ่งเริ่มเงียบแล้ว เฮ้ย เออ ดอกนี้หน้า K มาครับสามพันห้าร้อยแปดสิบสี่บาทนะ แล้ว scatter มาสามตัว จะเข้าฟรีในฟรี โอ้โห เข้าฟรีในฟรีเฉยว่ะคนดู เออ แล้วได้มาอีกสามพันห้าร้อยแปดสิบสี่บาทนะ โอ้โห อีกสิบหมุนไป โอ้โห เอาดี bet ร้อยหกสิบเข้าสวยจัด เออ ดอกนี้หน้าฟ้าไปครับเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาท แล้ว J ไหลมาต่อหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกโอ้โห scatter มาสามตัวอีกแล้วยังไง อย่าบอกนะฟรีในฟรีในฟรี โอ้โห เรียบร้อยได้ไปสองพันหกสิบสี่บาท อืม มาอีกสิบสองหมุนว่าไง เออ หน้าสิบไหลไปครับสามพันแปดร้อยสี่สิบแล้วไหลเขียวมาต่อสองพันหนึ่งร้อยสิบสองบาท อืเอาว่ะคนดู แม่ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบสองบาทนะสองหมื่นสองเข้าไปแล้ว เออ อีกสิบหมุนไป อีกสิบหมุนนี้ว่าไง อือ เข้าดีจัด เออ ยังไงครับ อีกแปดหมุน โอ้โห เริ่มเงียบเลยว่ะ เฮ้ย ให้ฟรีมาแบบนี้เงียบแบบนี้ โอ้โห ใจคอไม่ค่อยดี เออ ยังไงครับ ไหลไปก่อน ดอกนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองโอ้โห แล้วเขียวไม่ลงลงเคแทน แม่คูณยี่สิบหกเข้าไปแล้วด้วย ดอกนี้หน้าสิบไปครับหน้าแปดร้อยสามสิบสอง เออ อ่ะ ไปกันต่อยังเหลืออีกสี่หมุน อีกสี่หมุนนี้ว่าไง อืม อ่ะเริ่มเงียบ อ่ะ อีกสองหมุนไป อีกสองหมุนนี้ โอ้โห นิ่งจริงคนดู นิ่งจริงแล้วหมุนสุดท้าย โอ้โห เรียบร้อยครับนะ เออ ได้ไปสองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบหกบาท เออยังไง อ่ะ ไปกันต่อครับ แม่อีกเจ็ดหมุน โอ้โหเงียบเลยคนดูไปร้อยหกสิบเฮ้ยโอ้โหเข้าฟรีทีเดียว โอ้โหยังไงเนี่ย เฮ้ยตามจริงโอ้โหแล้วดอกนี้ว่าไงเออดอกนี้หน้าเขียวมาแล้วเก้าสิบบาทแล้วไหลสิบมาตอนสิบหกบาทนะ โอ้โหนิ่งนิ่งเกินเข้าฟรีทีเดียวโอ้โหชมพูมาครับสามร้อยยี่สิบบาทแล้วเคไม่เข้าแม่ตอนนี้มีอยู่ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทนะ เออไปครับคนดู แม่ขอหมุน auto ไปสักสามสิบหมุนไป ถ้าจะเข้าดีขนาดนี้ เออไหลไปครับนะดอกนี้ว่าไงครับสองร้อยแปดบาทแล้ววายมาโอ้โหไม่ได้ใช้ด้วย แหมดอกนี้หน้าเคครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะโอ้แล้วเขียวยังไม่มา เออม่วงมาครับสองร้อยสี่สิบเขียวโอ้โหเขียวช่องแรกไม่เข้า แม่ดอกนี้หน้าเจไปโอ้โหหน้าเจมาต่อเจ็ดสิบสองบาทแล้วไหลดีจัดนะคุณดูเออยังไงครับหน้าม่วงมาต่อนะสองร้อยสี่สิบยังไงโอ้โห แม่โอ้โหแล้วดอกนี้เข้าอีกแล้วหกสิบสี่บาทโอ้โหแล้วสิบไม่มานะ เออดอกนี้เนี่ยโอ้โหหน้าสิบเพิ่งมาหกสิบสี่บาทอือ แม่เริ่มไม่คุ้มอ่ะอีกยี่สิบเอ็ดหมุนไป เออยังไง โอ้โหยังยังไม่มาอีกยังอีกอือหือ แล้วหน้าเจมาครับเจสามตัวนะแปดบาทโอ้โหแล้วไหลต่อนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วเคยังไงเคไหลมาต่อสองร้อยแปดสิบแปดบาทแล้วโอ้โหเขียวไม่เข้าช่วงแรก เออ โอ้โหจากห้าหมื่นหกเหลือห้าหมื่นห้าแล้วเฮ้ยเกินปุยมุ้ยอือตอนแรกก็เข้าดีโอ้โหตอนนี้เริ่มเงียบแล้วยังไงเนี่ยหน้าคิวมาครับสามร้อยแปดสิบสี่บาทนะแล้วแดงโอ้โหแดงยังไม่เข้า ดอกนี้หน้าเจไปครับสี่ร้อยสามสิบสองแล้วเคช่องสามว่าไงเคไม่มาแต่ไหลคิวไปก่อนหนึ่งพันยี่สิบสี่บาทโอ้แล้วเคมาแล้วนะห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทยังไงไหลต่อหรือเปล่าเออหน้าสิบมาครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะโอ้โหแล้ว scatter มาสามตัว แม่ได้ไปสองพันหนึ่งร้อยหกสิบหน้านี้เจมาต่อนะสามสิบสองบาทโอ้โห ยังไงไหลสิบไหลเจครับดอกนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทแล้วคิวเออคิวมาต่อนะสามร้อยแปดสิบสี่บาทแล้วได้วายด้วยไหลต่ออีกนะเออสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่โอ้โห แม่เริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วสี่พันสองร้อยห้าสิบหกบาทนะดอกนี้ เออยังเหลือสิบหมุนไป หน้าม่วงมาครับนะสองร้อยสี่สิบโอ้โหอีกเก้าหมุนไปนะ ยังไงเออหน้าสิบมาครับยี่สิบสี่บาทแล้วเคโอ้โหเคไปอยู่ข้างหลัง แม่อืมอ่ะอีกเจ็ดหมุนไป เออดอกนี้หน้าเจมาสิบหกบาทแล้วไหลเคต่ออีกนะหกสิบสี่บาทยังไงครับเออเจไหลต่อแล้วม่วงมาขนาดนี้ต้องไหลแล้วแหละเออแล้วเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นฟ้าโอ้โหดอกนี้ไหลสวยจัดดูหนึ่งพันแปดร้อยบาทโอ้แล้วได้วายมาไหลต่ออีกนะเออเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทนะโอ้โหแล้วไหลต่อดอกนี้โอ้โหห้าพันสี่สิบยังไงหน้านี้ยังไงเออหน้า A หน้า Q โอ้โหหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบบาทแล้วไหลสิบต่อหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด โอ้โหแล้วไหลต่ออีกหน้าดอกนี้โอ้โหเจ็ดหนึ่งพันเก้าร้อยแล้ว K มาต่อเจ็ดพันสี่สิบโอ้โห ไหลไม่หยุดคนดูโอ้โหสามหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบแปดบาทอือหือดอกนี้ โอ้โหไหลเดือดจัด เออโอ้โหหน้าเอมาครับโอ้โหสี่สิบแปดบาทแล้วไหลต่ออีกโอ้โหยังไงเนี่ย โอ้โหขอสักหมื่นไป นะขอสักหมื่นได้หรือเปล่าห้าพันก็ยังดีเออครบแสนไปเนี่ยอือยังไงครับดอกนี้ไหลไปจ้ะห้าร้อยเก้าสิบสองบาทโอ้โหแล้วไหลไหมเขียวไม่มา แม่ดอกนี้ว่าไงครับหน้าสิบมาก่อนสิบหกบาทนะแล้วโอ้โหเรียบร้อยกว่าคนดูแม่ตอนนี้มีอยู่ เก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะขอพอแค่นี้กันก่อนดีกว่าก่อนนี้นะครับใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเฮียเหลาพาปั่นด้วยนะเออแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ